สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องของสมบัติของเลขยกกำลังนะครับ โอเคนะครับ มาไม่เสียเวลาเริ่มกันเลยนะครับ สมบัติของเลขยกกำลังมีอะไรบ้างนะครับ มาดูที่ข้อแรก เขาบอกว่า a กำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งเมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ สมบัติข้อนี้พูดง่ายๆคืออะไรก็แล้วแต่ยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่งถ้าไม่ใช่เท่ากับศูนย์นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตัวอย่างสองกำลังศูนย์มีค่าเท่าไหร่ครับ ก็หนึ่งครับห้ากำลังศูนย์มีค่าเท่าไหร่ครับ ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งครับสิบกำลังศูนย์ล่ะ ก็ยังหนึ่งครับหนึ่งร้อยยกกำลังศูนย์ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สมบัติข้อนี้นะครับ สรุปได้ว่าอะไรก็แล้วแต่ยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่งเมื่อไม่เท่ากับศูนย์นะครับ เมื่อตัวนั้นไม่เท่ากับศูนย์นะครับ ข้อนี้โอเคนะครับ เอาข้อนี้ง่ายๆ โอเคนะครับ ผ่านนะครับ อ่ะ ไปดูข้อต่อไปกันนะครับ <coughs> ข้อนี้เนี่ยนะครับ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า a ยกกำลัง m คูณกับ a ยกกำลัง n นี่ เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n นะครับ หมายความว่ายังไงนะครับ อธิบาย อธิบายนิดนึง ขยายความนิดนึง ขยายความว่าเลขยกกำลังที่ฐานเหมือนกัน นี่ฐานเหมือนกันไหมครับ คูณกัน เราสามารถนำเลขชี้กำลังเนี่ยนะครับ มาบวกกันได้ นี่แบบนี้ โอเคเนาะ ตัวอย่างครับ มาดูตัวอย่างครับ ตัวอย่างนะครับ สองกำลังสาม <laughs> คูณสองกำลังสี่อ่ะนะครับ ฐานเหมือนกันไหมครับ เหมือนกันนะครับ ฐานเหมือนกันนะครับ เราสามารถนำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้ไหมครับ บวกได้ครับ ก็จะกลายเป็นสองยกกำลังสามบวกสี่ครับ ก็คือสองกำลังเจ็ดนะครับ ซึ่งสองกำลังเจ็ดมีค่าเท่าไหร่ล่ะ เอ่อ ลอง pause คลิป pause คลิปวิดีโอคิดไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวคิดแป๊บหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ใช่ไหมครับ อ่า โอเค เรามาดูตัวอย่างอันนี้ครับ ดูตัวอย่างนี้นะครับ อืม อ่า ตัวอย่างนี้ครับ สองกำลังห้าคูณ ลบสองกำลังหก แบบนี้เนี่ยฐานเหมือนกันไหมถามก่อน ฐานเหมือนกันไหมครับ อ่า จะมีวงเล็บนิดนึง ลบสองทั้งหมดยกกำลังหกนะครับ ขออนุญาตนะครับ ลบสองทั้งหมดยกกำลังหก ฐานเหมือนกันไหมครับแบบนี้ ฐานไม่เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราทำแบบเนี้ย เอามาบวกกันแบบเนี้ย ผิดไหมครับ ผิดครับ ไม่ถูกนะ แบบนี้คือไม่ถูกนะครับ ใช้ไม่ได้นะ ต้องฐานเหมือนกันนะครับ แบบไหนแบบนี้เช่น อีก อีกอันหนึ่ง อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ สามกำลังห้าคูณสามกำลังสี่ เห็นไหม ฐานเหมือนกันไหมครับ เหมือน สามารถนำเลขชี้กำลังนะครับ มาบวกกันได้ จะกลายเป็น สาม ยกกำลัง ห้า บวก สี่ เท่ากับ สาม กำลัง เก้า ก็ได้เท่าไหร่นะครับ ก็ลองคิดดูแล้วกันเนาะนะครับ อ่ะ โอเค สมบัติข้อนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปข้อต่อไป อ่ะ ข้อต่อไปเขาว่าอะไร ข้อต่อไปเนี่ย คล้ายๆกับข้อที่แล้ว เขาบอกว่า a กำลัง m หาร a กำลัง n นี่ จะเท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n นะครับ ขยายความว่าเมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ อ่ะ ขยายความว่าถ้าเลขยกกำลังที่ฐานเหมือนกันนะครับ ฐานเหมือนกัน หารกัน สามารถนำเลขชี้กำลังมาลบกันได้ เมื่อไม่เท่ากับ เมื่อฐานไม่เท่ากับศูนย์นะครับ เมื่อฐานไม่เท่ากับศูนย์นะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง สาม ยกกำลัง สิบ หาร สาม ยกกำลังแปด เห็นไหม ฐานเหมือนกันไหมครับ เหมือนนะครับ สามารถนำเลขชี้กำลังมาลบกันได้ไหมครับ ลบได้ สิบ ลบแปด สาม ยกกำลัง สิบ ลบแปด ก็คือ สาม ยกกำลัง สอง ซึ่ง สาม กำลังสอง มีค่าเท่ากับ เก้า ครับ โอเคนะครับ ลองอีก อ่า โอเค สิบกำลังหนึ่งร้อย หารด้วย สิบกำลังกำลังเก้าสิบแปด ก็เข้าสมบัติข้อนี้นะครับ ฐานเหมือนกัน นี่ฐานเหมือนกัน นำเลขชี้กำลังมาลบกันได้ ก็ได้เป็นหนึ่ง สิบยกกำลังหนึ่งร้อยลบเก้าสิบแปด ก็จะกลายเป็นสิบยกกำลังสอง สิบยกกำลังสองก็ได้ หนึ่งร้อย นะครับ โอเคนะครับ ข้อนี้นะครับ อ่าเราดูข้อต่อไป ข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า A ยกกำลัง M ทั้งหมดยกกำลัง N จะเท่ากับ A ยกกำลัง M คูณ N นี่ เลขชี้กำลังนะครับ ซ้อนกันแบบนี้นะครับ เห็นไหม ซ้อนกันแบบนี้นะครับ นำมาคูณกันครับ ซ้อนกันชนกันแบบนี้นำมาคูณกันครับ โอเคไหม นะครับ ยกตัวอย่าง ตัวอย่างครับ สอง กำลังสามทั้งหมด กำลังสี่ เห็นไหมครับ มันซ้อนกันมันชนกันแบบนี้ ก็เอามาคูณกันครับ จะกลายเป็นสองยกกำลัง สามคูณสี่ จะได้กับสองยกกำลังสิบสอง นะครับ อีกอันหนึ่ง นะครับ ลองยกตัวอย่างอีกอันหนึ่ง ห้า ห้ายกกำลังสองทั้งหมดยกกำลัง ห้า นะครับ ก็เข้าสมบัติข้อนี้เลย เราสามารถนำเลขชี้กำลังมาคูณกันได้ จะกลายเป็นห้ายกกำลังสิบนะครับ อ่า นี่ได้คำตอบแล้ว นะครับ อ่ะ เอาหมดแล้วนะครับ ทีนี้สมบัตินะครับ ยังไม่หมดนะครับ แต่คลิปนี้จะพูดถึงสมบัติประมาณนี้ก่อนนะครับ คร่าวๆนะครับ อันนี้คือสมบัติของเลขยกกำลัง สามารถนำไปประประยุกต์ใช้ได้นะครับ ในโจทย์ปัญหาต่างๆนะครับ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับ ว่า มันจะมีสมบัติอื่นอะไรบ้างนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ